ปลาดุกน้ำห้วยนี่มีใครด้วยก็ เอ๊ะ น้ำ ดุก นี่ครับ เอาได้นอมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาฮ้อนนอกัน นี่ วันนี้เมนูเมนูวันนี้ก็มีแกงนอต้มนอครับ <laughs> รายการเจ็บหัวเข่า <laughs> อืม นี่ครับซูเปอร์มาร์เก็ตเรา นี่ครับพอได้นอมาเราก็จะฮ้อนแบบนี้นะครับ
ห้องน้ำปุ๊บลูกไข่เหนียว ห้องน้ำมีนะ
กินห้องน้ำก็มีนะ
อืม
ฉี่ไปเถอะฉี่ไปเลย
อืม
ฉี่เลยหันหน้าเข้าสวนเราก็ได้เนอะ หาฉี่ไหนก็ฉี่ได้กิน
ฮ้อนแล้วเขาก็มาทำความสะอาดครับนี่ ล้างเอาขี้ดินขี้เปื้อออก
ต้มกับต้มแกงกับแกง
หน่อครับ
ก็ลืม ฮะพอก่อน พอแล้ว แล้วบึดก่อน อันจะแก้ก่อนนี่จะตุ๊กก่อน ก็ตามใจแล้วแต่เถอะ ไม่เป็นไรไม่เลยเอาแค่นี้สิ
เอาเลยนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เราจะแกงนอจุไห่จุสวนครับนี่นอที่เราหามาตะกี้ครับ นี่แกงนอจะคือล้ำน้ำต้องเดียดครับ
น้ำเดือดละ
น้ำเดียดโบโบแล้วเอาใส่เลย อืม อ่า หน่อสดๆครับ
ที่ฝาก็
ปิดฝาให้กะเอาเอาปากจุ่มๆเห็นหน่อย
ฝากที่ไหนวะ ฝากไหมเนาะ ด้ามมาเลิกเลิกเออ นี่ก่อนจะไขกัน
นี่
อ่ะ
เอา
น้ำเลยแต่อันเป็นหวาน
ปากจุ่มคนเออจะไข่เข้าใส่เนี่ย อืม
กินกินขนมเหรอกิน
เราจะปล่อยต้มเราไว้ครับที่จริงต้องมีใบจะนังนะครับ
เดี๋ยวไปใส่ที่หลัง
อืมเดี๋ยวเราไปใส่ที่หลังก็ใบจะนังเนี่ย
ต้มมือหวานกัน
อืม <laughs> นี่เขาต้มต้มต้มหน่อให้มันหวานกันเนาะ ปิดฝาทิ้งไว้ครับ นี่ครับพอดีใบ ไอ้ผักแกงนางของผมมีเขาก็เลยใจใบขิงแตนครับ ก็
ขิงปลา
หืม
เขาก็จะเขาจะเฮียนเขานี่นะถ้าเขาได้พอนะเขาก็จะเอาของเขาไปเฮียน
ใส่ใบขิงแตนเนาะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับใบ ใบขิงเขาอืม อืม ใบขิงของเราครับนี่เรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะล้อ นอ ล้อนอต้มสักกำนะครับให้มันหวานเราก็จะใส่ไอ้น้ำใบขิงเข้าไป นี่ครับ นอเขาก็น่าจะเดือดแล้วก็โอ
อืมใก้ล้ละ
นี่ครับโอเคละ เราก็จะใส่ น้ำขิงครับที่เราเตรียมไว้น้ำใบขิง
แตนไปยันอ่ะ
แตนใบแตนใบยานางเขาครับถ้ามีใบยานางก็ม่อมน้อยนี่ครับแต่เราใส่ไอ้ น้ำ น้ำใบขิงแตน
อืม
อืม อ่าหอมครับ นี่ยังบัตตันซุกเลยนะนี่ โอเคครับเราจะปิดฝาแล้วไว้ครับเนาะ ปรับปรุงเครื่องเตี่ย
รอหวานก่อน
อืม
เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อปลาใครครับ
ปลา
เห็นยังปลาใคร
ปลา
ฝนมันตก
ปลา
เดี๋ยวรอก่อน
ปลาดุกปลาดุกของใครลูก
ของพ่อกาด
อันนี้เอาเอง
อ๋อของพวกกาดโอเค เดี๋ยวเขาทำก่อน
มีโคกดิ เจ้าแม่จะหันเนี่ย
พวกนี้ค่ะ
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกใช่แล้ว กินขนมหน่อยนะ
ปลาดุกกี่คน
กินคนได้เหรอโอ้ยคนกินได้หึ
ปลาดุกกี่คน
ปลาอะไรไปถูตัวเอาปลาดุกนี่
ปลาดุกกินคน กินคนด้วยปลาดุกกินคน โอ้โห นะคะ
แต่เนื้อค่ะนี่ก็ได้
ที่ว่าจะเอาไม้มาแกงปลา
จับ
ไม่ไร
เขาเผาอ่ะเขาเผาใส่แกงนอ
ไปแอบบนตัวเดียว
ถ้าไม่ก็เหลือสีแดงแม่ โอ้ยเอาคนละพันป่ะ
อืม
เอาคนละพันกันนะไหน คนละพันจ้ะ
อันนี้สุกแล้วก็
เล่นน้ำ
เอาใส่แกงนี่แหละ
ที่ใส่แกง
อ๋อนี่เขาจะใส่แกง
เล่นน้ำ
กันเนี่ย
นอเนาะ
เล่นน้ำอืมเล่นน้ำคือโป๊ะเออ
ได้
เล่นก็มันหันน้ำมันก็จะได้มันก็เล่น
ผมน้ำแต่พวกนั้น
สมน้ำปะตา
เผาหมกสุกให้มันดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะไปใส่แกงนอครับ
แกะใส่แกงเอาเอาลงไป ไปสุกนี่ ย้ายถ้วยอย่างกี้ไปในเสียงย้าย ถ้วยเป่า
ต่อไปเนาะ
ไข่เต็มต้อง
มีไข่ด้วยเนาะปลาดุกเนี่ย
เออ
ปลาดุกน้ำห้อยนี่มีไข่ด้วยก็
ดูวาง
กลางก่อน
ให้หัวให้หมา
กี้มันก็ผม
ครับแกงนองเขาโอ้โห นี่ครับแกงนอของเขาครับ
แค่มันน้อยไปกันเดียว
จิ้มแกงนอสักหน่อยครับร้อน
คน
ได้ดีกว่าไฟ
ถ้ามาเอาไฟบ้าน
ๆแต่ยังไม่ได้ปรุงเดี๋ยว
หลอดไฟหลอดหลอดไฟ
หัวไฟ
หลอดไฟสีสีขาวนะลูก
อ๋อที่ใช้น้ำมันแตกติดอ่ะ
โอ้จากฟิว
อือหือหวานเนาะ
จะไปเสียบสีแน่เสียบแน่ เอออันไหน
ไฟ เปิดได้กันได้
มาอ่ะป๋าอ่ะ
สปอตไลท์สวน
ยายป๋า
เออ ไปสวน
ยายป๋า
สปอตไลท์ที่สวนนี่
อ่า
สปอตไลท์ที่สวนหมดนั่งก็
อื้อหือ
ไปที่สวนไปหาคน
ครับพอได้ใส่มันน้อยครับนี่มันน้อยในปลาแล้วกับปลาดุกครับ
นี่ป่ะ ใช่ เอาไว้สิขิงแหมนี่ไง
อืม
มาน้อยก็ปลาดุก
อืม มันน้อยนี่เขาเก็บในสวนนี่เขานี่เนาะอืมอยู่ในสวนในป่าเขานี่ครับ
เก็บในสวนครับผม
น้ำได้ก็ใช่
ยังรอให้ปลามาน้อยสุกกัน
อืม เดี๋ยวรอเดียดโบโบมสักกำครับ
เติมน้ำก็เติมน้ำนี่เนาะ
อืม
เอามาเยอะแต่ไปกินแล้วนะ
ต้องไป เอาไปส่งให้ก่อนมาจ้ะ
ค่ะ
เติม
ใส่ห้าไปน้อยเนาะครับนี่ครับต้องใส่ห้าให้น้อย
ตกเนาะไฟก็บ่เป็นใจ
อืม
โบโบบะบะ
แล้วน้ำขวดเขาเนาะ
กินไม่ได้กิน โอ้ปิ้งปลาของกับโอ้เขาเลือกจู ตีข้าละ
กินไปกับหลักของเขา
ไม่จะไปต้มหมู เนี่ยหมู หมูปลา
เดี๋ยวเรามาเจอตักตรงนี้
ตอนนั้น
เอาอย่างนั้น
ขึ้นบ้านมัน เมียบุรกาบ้านก็เมียมัน
เนื้อ
วันนี้เจ้าตีกินแกงนอแต่เนาะ คนก็กินแกงนอครับเจ้าตีก็กินแกงนอนี่ครับ เราต้องมีการยืนยงครับ กินแกงนอเขาเนาะสมบูรณ์แบบละแกงนอนี่
จ่อยจ่อยจ่อย
อืม ร้อนๆนะครับแกงนอ
เออหน่อไม้ป้าไม่ได้ใช้ถุงเตี้ยเดี๋ยวก่อนนั่นถังอันนี้
อืม เรื่องมากแกงหนอครับ
เอาใส่หลังรถนี่เลยนะนะ
เออ ยองละเออยองละท่าน
เข้าเขาก็ได้
เออเอาแกงมาให้เป็นขึ้น
เวลา
ตัวน่ะเออตัวน่ะ
เดี๋ยวนอน
มีแต่ตอนกินแล้วมันกิน
ตังเนี่ย พี่บอกเข้ามาตัวเนาะ
ข้าเนี่ยกระติก
เข้าไปเลยที่เต๋อ
ติ๊กอันนี้เข้าอยู่กระติก
เรียบร้อยครับอาหารป่า
มาแต่
อาหารป่าของเขาที่จะทำให้หัวเขาแต่ละคนขึ้นดอยบ่ไหว
เราต้องกับนี้นะยึดเอากันเลย ยึดเอาไปน้องก็กับเจ้าแล้ว ตอนนี้วะ
อาหารเสริมหัวเขา
เป็นบำรุงของเขาเลยปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อย
นี่ครับอืม
แกงหอยเนาะ
ปลาเผาเขาปัดปลาดุกน้ำห้วยเขาปัดสุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่ อืม
ไม่เสียงแฟนหึงมัน เดี๋ยวหมดนิ้ว
ตัน
ลำงอป่า
พอแล้วเนาะไข่ปลาเนาะปลา
ผมเนี่ยผม
ลอย
ปลาซิว
ไม่บอกว่าขยะของเรานะน้องไม่ไม่บอกว่าจะไปออไป ไหน
โอ้ตั้ง
แล้วเด้งขึ้นไปแล้ว
ล้วน อันนี้เดี๋ยวไปตัดเอาแค่ มุมมันเลยมุมปิดท้าย
กำลัง
เอาหน่อยหนัง
มุมปิดท้าย ท้ายสรุปละ กิจกรรมของวันนี้
กระหนังขึ้นไปน้องกระหนังนี่ก็น้องเจ๋ง
แกงเนี่ย
เจ๋งน้องเจ๋งน้อยที่กันนี่ก็ได้อ่ะต้องมา
บ่ป้าหนังนี่ผมนั่งอยู่นะไก่เราน้อย
เอามา
อ๋อเออ
อันนั้นไก่หลอกทำไม
ไก่หรอก
คิดเอาก็
เอาเอาก่อนก่อนเลยครับ
ก่อน
เอาก่อนนะ
เฮ้ยพี่
เอา
เอาเลยเอาพร้อมกันพี่ เลย
เอาปูนะที่เดียว
เอาพร้อมกัน
หอมปู
ติด
มา
เอาพร้อมกัน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะต้องต้องลองท้องก่อน
ต้องกินก้อนนะถึงจะกินข้าวล้ำ อืม
ตัวนี้ตัวน้อยไข่นะ ไข่ทุกตัวเลย
ขนาดตัวเล็กขนาดตัวเล็กขนาดมันอยู่น้ำห้วยนะเนาะไข่ดีอ่ะ
ดูแม่ตัวเหมือนกันนอกเลยแม่ตัว มาลาครับ แล้วเข้าปอบไปหน่อยยืดคุณเนอะ
ครับสองคำ
เยอะสิลุงดิ
เอาแล้ว ครับกินข้าวกับเมียเมียแจก
เมล็ดใหม่
ไม่พอก็ต่อข้าวเหนียวนะ
ต่อข้าวเหนียวกับ
ต่อข้าวเหนียว
เออนี่แบบ
อืม
หมูเลยนะ
ถูกละ
หวาน มันติดเลยเนาะน้ำซุป
งอมาทุกอ่ะ
แต่แต่น้ำน้ำมันหวานด้วยนะ
ก็ถามว่า เนี้ย
เห็นไปที่หน้าบ้าน มันไปดูขายโลละหกสิบ
ต้องมานี่ก็เบอร์ถึงก็ เบอร์ หัวแน่หัวเนาะเอาไหนเข้า
เราไม่ต้ม
หัวแน่มาเข้า ไป
เยื่อกันเยื่อตีข้างล่าง
ผมคือ
เนี่ยดอกมัน มาที่ใหม่นะ
ลองดูใหม่ ผมว่า
นี่ขมมัน
อืม
ทำดู อืมนี่นะ
ก
ให้นี่เราออกไปกัน
ำลัง
ดูให้
กำลังจะกิน
ปีตรงที่เนาะ ใช้ตัวอยู่อยู่ครบ
มัน
มันบานเลยครับอยู่นั่นครับเลนซ้ายของเรา ซื้อซ้ายช่วยมาเนี่ยซ้ายสีสีสีฟ้าสีน้ำตาลสีเนี่ยจะไปแก้ในสีนอน มันเลยหน้าตู้ปาน เดี๋ยวก็แม่น
เออคันลืมอัน จมูกเลยกับบ้าน
ดูแล้วมัน
รับ
อันน้อยๆกับเปิดซอกล่ามเนี่ย
ได้แล้วก็ เข้ากลืน
เอาเลย กึ่งละย้ำเผ็ดต้องข้าวเหนียวแล้ว
น้ำถ้าว่าเต็มเนี่ยก็จะน้ำได้ เต็ม
อืมอืม
โดบอ่ะ มันนอนได้ป่ะ
เออเดี๋ยว
น้อยไปอ่ะ
โอ้โหค้อนมันค้อน
อืม
น้อย คือเขามาแห้งนะ
น้ำขึ้น
มาแห้งนะ
มา พวกงูเหลือมสองอาทิตย์แล้วหันป้าเดียว
ไปทางใดลำพูเนาะ
เอาไม่ติน้อยเดียวมันได้โตลงน้ำท่อมนี่เนี่ยงูผม แรกก็ที่ว่าก็แมนหัวไม่ ซับ
ปิ้งแล้วเนาะสามปิ้งแล้วเนาะ
นี่หนูไม่ได้
ไข่ตั้ง
อืม
แล้วก็เนาะเอาพอเรียกเอาเอาเนาะ
พอดอกแดงกับดอกแดงกับกับบ่ดอกพันใช่ปะ ดอกสีแดงอ่ะ ดอกพันใช่ไหม เอาตั้งนั้น ไม่เอา
มันแก่แหละ
มาตึ้งแม่